สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ มาดู มาดูสถานการณ์ของ SET นะครับ ในช่วงเช้านั้นก็ยังคงติดลบอยู่ สี่จุดหนึ่งห้า จุดนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบจุดหกสอง จุดนะครับ ส่วนตลาด เอ็ม เอ ไอ นั้นก็บวกอยู่ หนึ่งจุดห้าเก้า จุด อยู่ที่ สองร้อยสิบเจ็ดจุดหนึ่งสอง จุดนะครับ ส่วนทองคำนั้นก็ยังคง sideway up ขึ้นมานะครับ บวกขึ้นไปอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยสองจุดสามหนึ่ง ออนต่อดอลลาร์นะครับ sideway up ทำ new high ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ มันก็ยังคงทรงๆตัวนะครับ ทีนี้เราจะไป เก็งกำไรกันจาก Top Money In นะครับ ในเช้านี้มีตัวไหนที่มีเม็ดเงินเข้าไปมากที่สุดตัวนั้นจะช่วยให้ราคาขึ้นมานะครับ อย่างทิสโก้นะครับทิสโก้เช้านี้มีเม็ดเงินเข้าไปทั้งสิ้น ห้าสิบสามจุดศูนย์ห้า million นะครับ ทิสโก้นะครับ ราคาของทิสโก้บวกขึ้นมา หนึ่งจุดห้าศูนย์ บาทนะครับ มาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบจุดห้าศูนย์ บาทนะครับสำหรับทิสโก้ แล้ว สาม เดือนที่ผ่านมาของทิสโก้นะครับยังคง บวกอยู่ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็บวกไป สามเปอร์เซ็นต์ หนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาก็บวกขึ้นไปอีก ไม่บวกไม่ลบนะครับ คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ พี อี อยู่ที่ สิบสองจุดเก้าเก้า เท่านะครับ สิบสองจุดเก้าเก้า เท่า แล้วก็ มี yield อยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วน อี พี เอส อยู่ที่ หกจุดสองเจ็ด สตางค์ต่อหุ้น แล้วก็เคยมีการปันผลที่ สอง บาทนะครับ นี่คือ Tisco นะครับ ไปดูจังหวะราคาของ Tisco ราคายังคง sideway up ขึ้นไปนะครับ โดยนะครับราคานั้นยังคง ขึ้นอย่างต่อเนื่องและ sideway up ขึ้นไป พร้อมกับมีสัญญาณของการ turnaround นะครับ การ turnaround เล็กๆนะครับ การ turnaround ตรงนี้ก็เป็นสัญญาณให้บอกให้ได้ว่าราคาจะพุ่งขึ้นต่อนะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ บาท ห้าสิบ สตางค์ นะครับ แต่จะมีโอกาสขึ้นไป ที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทจุดสองแปด สตางค์นะครับ ขึ้นไปทดสอบแนวต้านอันใกล้ตรงนี้นะครับทำกำไรขึ้นไป หนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาท จากตอนนี้ หนึ่งร้อยสิบ บาทนะครับ และยังคงจะ sideway ขึ้นไปทำกำไรสูงสุดที่ หนึ่งร้อยสิบห้า บาทนะครับ ในอนาคตนี่คืออาทิสโก้นะครับ มาดู volume แม้ volume วันนี้จะเล็กน้อยเป็น volume ออกเสียส่วนใหญ่นะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเก้าหนึ่ง million นะครับ อาร์ เอส ไอ Sideway up ขึ้นไปนะครับ อยู่ที่ หกสิบจุดสามสาม จุดพอดีนะครับ เป็นขาขึ้น เอ็ม เอ ซี ดี ก็เช่นเดียวกันยืนเหนือเส้น Signal ยืนเหนือเส้น Zero ถือว่ายังคงเป็นขาขึ้นและ ราคายังคงเก็งกำไรได้ต่อไป แล้วก็ ท่านต้องอดทนถือให้ราคาขึ้นไปที่ หนึ่งร้อยสิบห้า บาทนะครับ ทิสโก้จะมีโอกาสทำกำไรขึ้นไปในอีก สอง week ข้างหน้านะครับ ถัดมาตัวที่ สอง นั่นก็คือ Next นะครับ Next ตัวนี้หลังจากที่ได้รับข่าวดีนะครับ Next มีการรับข่าวดีที่ได้การรับสัมปทานของรถรถเมล์ของไทยร้อยห้าร้อยกว่าคันนะครับ ซึ่งเป็นของนครชัยแอร์นะครับ Next บวกนครชัยแอร์บวกอะไรหลายสิ่งหลายอย่าง ยังถือว่าเป็นจังหวะที่ยังทำเงินนะครับ Next ตอนนี้ก็บวกขึ้นมาเรื่อยๆ วันนี้ก็บวกขึ้นไป ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง สตางค์นะครับสำหรับ Next นะครับสำหรับ Next นะครับก็เป็นโครงสร้างของรถรถทัวร์รถบัสนะครับตอนนี้ราคาเท่าเดิมแต่ว่าราคาอยู่ที่ หนึ่งจุดสองสี่ สตางค์นั่นเองนะครับ โดย สาม เดือนที่ผ่านมานั้น Next ก็ติดลบไปไปสาไป แปด จุดนะครับ สาม เดือนที่ผ่านมาซื้อเมื่อ สาม เดือนก็ติดลบไป แปด จุด แต่ว่าซื้อ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาบวกขึ้นมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ซื้อ หนึ่ง สัปดาห์ที่ผ่านมาก็บวกขึ้นมา เก้าเปอร์เซ็นต์นะครับแม้ว่า พี อี ไม่มี yield ไม่มี แต่ว่ามี อี พี เอส บวกอยู่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง สตางค์นะครับ นี่คือ next นะครับ ถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่ราคาจะพุ่งขึ้นไปนะครับ ไปดูจังหวะของราคาเขาก็บอกว่าราคากำลังจะ sideway ขึ้นไปโดยราคาเลือกข้างขาขึ้นนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาเลือกข้างขาขึ้น ราคาจะค่อยๆสูงขึ้นไปนะครับ วันนี้ย่อตัวลงมาเพราะว่าราคาของเซ็ตนั้นย่อนั่นเองนะครับ ตอนนี้ราคาของเซ็ตย่อลงมาเป็นแนวโน้ม sideway down และเดี๋ยวจะพุ่งกลับขึ้นไปนะครับในเร็ววันนี้นะครับสำหรับ Next นะครับ เก็งกำไรได้ต่อไปแม้ว่าตอนนี้แนวรับอยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า สตังค์นะครับ แล้วก็จะมีโอกาสขึ้นไปทดสอบ หนึ่งจุดสามศูนย์ แนวต้านแล้วก็ขึ้นไปที่สูงสุดที่ หนึ่งจุดห้าห้า สตางค์นั่นเองนะครับสำหรับ Next แม้ว่าวันนี้volume ออกเนื่องจากว่า SET down ลงมานั่นเองเซ็ตติดลบนะครับ แต่ว่ามี volume ทั้งสิ้นตั้ง แปดสิบหกจุดแปดสี่ million นะครับ ถือว่าเยอะทีเดียวสำหรับตัว อาร์ เอส ไอ นะครับยังคง sideway ขึ้นไปอยู่ที่ หกสิบสี่ นะครับ ถือว่าเป็นขาขึ้น แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี ชี้เหนือเส้น Signal ชี้เหนือเส้น Zero ยังเป็นจังหวะขาขึ้น ก็ต้องรอจังหวะดีๆนะครับท่านนักลงทุนครับจะคงเก็งกำไรสลับ Next ได้ต่อไปนะครับ อีก สาม อาทิตย์ราคาจะขึ้นไปที่ หนึ่งจุดห้าห้า บาทนั่นเองนะครับ อีก สาม อาทิตย์นะครับ ใจเย็นนะครับ มาที่ตัวที่ สาม นั่นก็คือ KBank นะครับ KBank เช้านี้ไม่บวกไม่ลบนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสามจุดห้าศูนย์ บาทนะครับ โดยดูเมื่อ สาม เดือนก่อนนะครับ ถ้าซื้อเมื่อ สาม เดือนก่อนก็บวกไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ซื้อ หนึ่ง เดือนล่าสุดก็ บวกไป สองเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า หนึ่ง สัปดาห์ล่าสุดติดลบไป หนึ่งจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี อยู่ที่ เก้าจุดหนึ่งหก เท่านะครับ มี yield ที่ หกจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ มี อี พี เอส ที่ สิบหกจุดสองเก้า สตางค์ต่อหุ้น และเคยมีการปันผลที่ สอง บาท นี่คือ KBank นะครับ ไปดูจังหวะของ KBank ในกราฟ นะครับ ก็จะเห็นว่าราคานั้น ยังมีโอกาสจะขึ้นได้ต่อนะครับสำหรับ KBank นะครับ เพราะอะไรครับ เพราะตอนนี้ราคาย่อนะครับ ราคาย่อที่เนื่องจากว่าเซ็ตย่อนั่นเอง เราต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับ วันนี้ราคาย่ออยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสามจุดห้าศูนย์ นะครับ ก็เป็นแนวรับนะครับ แต่ว่านะครับ จะมีโอกาสขึ้นไปทะลุแนวต้าน หนึ่งร้อยเก้าสิบหกจุดสามสี่ สตางค์นะครับ และก็จะพุ่งขึ้นไปสูงสุดอีก สอง วีคข้างหน้าที่ สองร้อยสิบ บาทนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ราคาอาทิตย์นี้อาจจะอยู่แค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กว่าๆแต่อีก สองถึงสาม วีคข้างหน้าจะไปที่ สองร้อย กว่าบาทนะครับสำหรับ KBank นะครับ โดยนะครับมี volume เข้ามาเล็กน้อยนะครับ volume เข้ามาเล็กน้อยที่ ศูนย์จุดห้าแปด million แล้วก็ อาร์ เอส ไอ Sideway ออกด้านข้างอยู่ที่ ห้าสิบ สิบ ห้าสิบ ห้าสิบเก้า จุดนะครับ ยังคง Sideway แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ Sideway ออกด้านข้าง ยืนอยู่ เข้ากับเส้น Signal แต่ว่ายังอยู่เหนือเส้น Zero นะครับ ถือว่าเป็นจังหวะขาขึ้น sideway ออกด้านข้างนะครับ เราก็จะทำกำไรขึ้นไปสำหรับ KBank นะครับ ถัดมาตัวที่สามนะครับ ตัวที่สามนะครับ แม้ว่าจะติดลบก็ตาม KBank แต่เดี๋ยวจะกลับขึ้นไปเพราะว่าวันนี้เซ็ตติดลบนะครับ เพราะนั้น ราคาของหุ้นหลายๆตัวจะย่อลงมา เมื่อย่อลงมาเราท่านก็ต้อง คิดว่าน่าจะเข้าช้อนเข้าเข้าช้อนได้นะครับ แล้วก็ รออนาคตราคาจะพุ่งกลับขึ้นไป หลังจากที่เซ็ตบวกขึ้นไปนะครับ วันนี้เซ็ตติดลบนั่นเองนะครับ ราคาของตัว ถัดมาก็คือเดลต้านะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เดลต้าติดลบนะครับ หรือราคาไม่ถึง สอง บาท จะทำให้ราคาเซ็ตติดลบนั่นเองนะครับ เช้านี้เซ็ต เดลต้าก็ติดลบเป็นหนึ่ง หนึ่งบาทนะครับ โดยมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาทนะครับ โดย สาม เดือนที่ผ่านมานะครับเดลต้าเขาก็บวกไป ห้าเปอร์เซ็นต์ ซื้อ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาก็ติดลบไป สิบหกเปอร์เซ็นต์ ซื้อ หนึ่ง สัปดาห์ที่ผ่านมาก็บวกขึ้นมา หนึ่งจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดจุดแปดสาม เท่านะครับ มี yield ที่ ศูนย์จุดสองเจ็ด เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วมี อี พี เอส ที่ หนึ่งจุดสี่หนึ่ง สตางค์ต่อหุ้น และเคยมีการปันผลที่ ศูนย์จุดสี่หก สตางค์ นี่คือเดลต้านะครับ เดลต้ายังคงเป็นจังหวะ sideway ไปทางด้านข้างนะครับเดลต้า มีบางท่านก็บอกว่าเอ๊ะเมื่อไหร่มันจะขึ้นละลุงไหนลุงบอกว่าราคาของมัน เป็นไปตามกรอบเป็นไปตามจังหวะของ Bollinger Band กับ Linear Regression ต้องรอหน่อยนะครับเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันสูงสุดมันก็ลงมาต่ำสุดเสร็จพอมันต่ำสุดเสร็จมันจะเด้งกลับขึ้นไปที่สูงสุด ในจังหวะนี้ท่านต้องอดทนนะครับถ้าลงมาเราต้องช้อนนะครับ ลงมาเราต้องช้อนไว้ก่อนแล้วราคามันจะดีดกลับขึ้นไปทำกำไรทางลงทุนนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่า ราคาลงมาต่ำ พอที่จะเข้าช้อนได้นะครับท่านต้องเลือกดูจังหวะดีๆแล้วมีการตั้ง cut loss เอาไว้หน่อยเพราะเพราะว่าเขาใกล้เส้นสองร้อยวันมันมีโอกาสที่จะลงมาที่เส้นสองร้อยวันได้เพราะนั้น ก่อนที่จะลงมาท่านมีต้องมีการตั้ง cut loss ไว้สำหรับแถวๆนี้นะครับ แล้วพอลงมาท่านก็ cut loss ออกไปนะครับแล้วมันก็จะลงมาที่เส้นสองร้อยวันก็มารอช้อนที่เส้นสองร้อยวันอีกทีก็อาจจะเป็นไปได้อยู่ที่การวางแผนของแต่ละท่านนะครับ แต่เราเห็นว่าถ้าราคาย่อลงมาควรเข้าช้อนซื้อในทันทีนะครับ โดยวันนี้ volume ออกนะครับออกตามเซ็ตติดลบนะครับ อยู่ที่ สองจุดศูนย์ห้า million นะครับ อาร์ เอส ไอ Sideway ด้านข้างอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดห้าสี่ จุดนะครับแล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคง ต่ำกว่าเส้น zero ต่ำกว่าเส้น Signal นะครับก็ถือว่า ยังไม่มีโอกาสเด้งกลับขึ้นไปนะครับตอนแรกเราเข้าใจว่ามันดีดกลับขึ้นไปตามจังหวะของราคาแต่เผอิญว่าเซตติดลบก็เลยทำให้ย่อนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับมันอยู่ที่ราคาของเซตด้วยนะครับว่าจะขึ้นหรือจะลงนะครับเพราะฉะนั้นนักลงทุนต้องไปโทษเซตนะครับ อย่าไปโทษหาต้องหาเรื่องโทษให้ถูกต้องนะครับ มาที่ตัวที่ ห้าตัวสุดท้ายนะครับ ตัวที่ห้าตัวสุดท้ายนั่นก็คือ ตัว ตัวที่เรียกว่า T เค ที บี นะครับตัวสุดท้ายนะครับของวันนี้นั่นคือ เค ที บี นะครับ เค ที บี วันนี้ติดลบไป ศูนย์จุดสองห้า สตางค์นะครับหรือหนึ่งสลึง ราคาลงมาอยู่ที่ ยี่สิบแปด บาทถ้วนๆนะครับโดย สาม เดือนที่ผ่านมาเขาบวกขึ้นไป สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาไม่บวกไม่ลบแต่ว่าหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาติดลบไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี อยู่ที่ แปดจุดสองสี่ เท่ามี yield ที่ ห้าจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับมี อี พี เอส ที่ สองจุดหกแปด สตางค์ต่อหุ้นและเคยมีการปันผลที่ ศูนย์จุดสี่สาม สตางค์นี่คือ เค ที บี นะครับไปดูจังหวะของ เค ที บี นะครับราคายังคง sideway ด้านข้างต่ำกว่าเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับตรงนี้ก็ถือว่า ใกล้ที่จะลงไปต่ำตรงเส้น cut loss นะครับ ตัวนี้ cut loss ก็คือราคาต่ำต่ำประมาณสัก ยี่สิบเจ็ด บาทนะครับ ตรงนี้ควรจะตั้ง cut loss เอาไว้นะครับ ตอนนี้ราคาแนวรับอยู่ที่ ยี่สิบแปด บาทใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น ถ้าราคาต่ำลงมา ยี่สิบเจ็ด บาทควร cut loss แต่ว่าถ้าราคาเด้งกลับขึ้นไปก็ควรที่จะเก็งกำไรต่อไป แล้วก็ดูเหมือนว่าการบีบตัวเข้ามากันของ Bollinger Band บ่งบอกให้ราคาเลือกข้าง ซึ่งราคาก็กำลังเป็น doji อาจจะมีโอกาสเลือกข้างพุ่งขึ้นแรงนะครับ เพราะนั้นตอนนี้ก็คือ ต้องตัดสินใจจาก SET ถ้า SET บวกเมื่อไหร่ตัวนี้พุ่งแรงเมื่อนั้นนะครับ โอกาสก็จะพุ่งขึ้นไป แต่ว่าวันนี้นั้นมี volume ขายซะส่วนใหญ่นะครับที่ หนึ่งจุดเจ็ดสี่ million นะครับและ อาร์ เอส ไอ Sideway ด้านข้างอยู่ที่ ห้าสิบสอง แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี อยู่ต่ำกว่าเส้น Signal นะครับ แต่ว่ายืนเหนือเส้น Zero เพราะฉะนั้น ยังมีโอกาสทะลุขึ้นไปนะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ สามารถที่จะควบคุมราคาให้พุ่งกลับขึ้นไปได้นะครับ จากแนวโน้มถ้าเราดูแนวโน้มสูงสุดของราคา โอกาสที่จะขึ้นนั้นยากนะครับ เพราะว่า เมื่อสูงสุดแล้วมันก็ต้องลงมาต่ำสุด เมื่อต่ำสุดถึงจะขึ้นไปสูงสุดตาม จังหวะของกรอบ linear regression นั่นเองนะครับ แต่เราก็ลุ้นกันอยู่นะครับ ถ้าลุ้นลงมามันเด้งกลับขึ้นไปก็น่าจะทำได้นะครับ เพราะนั้น ก็อยู่ที่ การ ตั้งใจหรือการดูดีๆนะครับของนักลงทุนนะครับ เพราะนั้นตัวนี้ถ้าราคาต่ำกว่าเส้น ถ้า อาร์ เอส ไอ ต่ำกว่า ห้าสิบ ควรจะขายทิ้งนะครับ แต่ถ้า อาร์ เอส ไอ เด้งขึ้นไปนะครับ ก็ควรจะ follow ทำกำไรต่อไปนะครับ นี่คือหลักการที่ลุงเล่นหุ้นพอที่จะแนะนำได้นะครับ ก็ฝากท่านนักลงทุนพิจารณาดีๆวางกลยุทธ์ให้ถูกต้องนะครับ และท่านก็จะได้ตามนั้นนะครับ แล้วก็ฝากกดแชร์กดถูกใจกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ก็กดติดตามกันเอาไว้กราบขอบคุณทุกท่านที่กรุณารับฟัง แล้วก็ ถ้าเกิดมีความสนใจในการอุดหนุนก็เข้ามาสมัครสมาชิกได้นะครับ ไว้พบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ